ไปต่อที่ฝั่งของข่าวพาดหัววันนี้ดีกว่านะคะ ก็คือเรื่องของการที่ฝั่ง ManchesterUnited มีข่าวว่าสนใจจะดึงแฮร์รี่เคนกลับมา
โอ้ก็อย่างที่เราคุยกันนะคุย
<laughs> อย่างนี้เราคุยแล้วก็ยิ้มแห้งคุณอธิบายความนี้ความยิ้มแห้งอันนี้หน่อย
<laughs> อย่างที่เราคุยอย่างที่หลายๆคนคุย ก็คือไอ้สนใจผมว่ามีข่าวมันก็เป็นข่าวที่นักข่าวมันก็รายงานจับเชื่อมจับโยงอะไรกันได้ แต่ว่าถ้าเราว่ากันในเรื่องในแง่ของแฟนบอลหรือในแง่ของคนที่แบบดูฟุตบอลอ่ะคุณคิดว่า
ค่ะ
แฮร์รี่เคนเขาจะตัดสินใจกลับมาเหรอ อันนี้เอาคำถามแรกก่อนนะ
<laughs> เนี่ยคุณเคซิโอถามว่าถามหรือยังถามผมหรือยัง
นะครับส่วนคนที่ทะเลาะกันใน live chat นะครับก็ พอถ้าอารมณ์ลงแล้วก็ดีกันนะครับไปคุยเรื่องอื่นต่อ
ปล่อยเข้าไป
<laughs> ปล่อยเข้าไป <laughs> เดลี่สตาร์เดี๋ยวอ่านรายงานข่าวก่อนนะครับบอกว่า
โอ้เดลี่สตาร์เหรอ
ManchesterUnited นะครับสนใจที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนกลับจากบุนเดสลีกามาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานว่าเคนเนี่ยมีเงื่อนไขฉีกสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับสามารถย้ายตัวได้ในราคา 56.7 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับผมถ้าเขาแจ้งก่อนตลาดหน้าหนาวว่าเขาอยากจะย้ายเนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับสามารถย้ายได้ตามเงื่อนไขในสัญญาที่เขาเซ็นไว้ก่อนที่จะย้ายไปเยอรมันอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้คราวนี้
ค่ะ
ก็แน่นอนครับคือกองหน้าระดับแฮร์รี่เคนครับ ถ้ามีข่าวจะย้ายนี่หลายสโมสร ที่ถูกจับเชื่อมโยงเริ่มจากสเปอร์ก่อน คิดว่าเป็นไปได้มากสุดเพราะว่าสโมสรในลอนดอนเอาจริงๆก็คืออย่างอาร์เซนอลเชลซี หรือแม้แต่ คู่แข่งอาร์เซนอลเชลซีหลักๆอาร์เซนอลเชลซีก็คงไม่ไปอ่ะ เชลซีนี่ตัดอาร์เซนอลนี่ก็น่าจะตัดเลยนะครับคงไม่คือถ้ากลับไปคู่แข่งในลอนดอนนี่โหแฮร์รี่เคนน่าจะแบบ น่าจะยับเอาจริงๆนะ ที่มีสิทธิ์ก็อาจจะกลับไปสเปอร์แต่ว่าค่าเหนื่อยเขานี่มหาศาลมาก
ค่ะ อืม
สเปอร์จ่ายไหวไหม
หูย บาเยิร์นจ่ายอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยมีคนบอก4คุณคอปแซน400,000นะ400,000เลยโอ้โห
น่าจะเกือบๆครับน่าจะเกือบๆนั้นเลยนะครับ
ขนลุก
ใช่แล้วก็ที่มีข่าวกับแมนยูอ่ะคุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันว่าตอนนี้เขาจะกลับมาไหมแต่ว่าก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าระหว่างทาง ยูไนเต็ด สามารถทำให้แฮร์รี่เคนเห็นว่าเฮ้ยไอทีมนี้ อันนี้พูดถึงนะพูดถึงแบบในแง่ของแฟนบอลถ้าเราดูบอลนะ ช่วงระหว่างนี้ยูไนเต็ดอาจจะกลับมาคืนฟอร์มอาจจะไม่ต้องดีมากหรอกเพียงแต่ว่าเหมือนจะมีอนาคตสักหน่อยนะครับว่าแบบการเล่นเกมลุกนู่นนี่นั่นแผนของอโมริมเริ่มลงตัวแฮร์รี่เคนเขาอาจจะอยากกลับมาก็ได้เพราะว่าเขาก็เฉียด เคยเฉียดอยู่
ใช่
ยูไนเต็ดในช่วงนั้นอาจจะเคยสนใจเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะอยากท้าทายตัวเอง
<laughs> นี่พยายามคิดว่าหนทางไหนบ้างที่เขาจะกลับมา
<laughs> อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะอยากท้าทายตัวเองนะครับแต่ถ้าถามผมความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าไม่มา
นี่เราก็ว่าไม่มาใช่
ผมว่าไม่มาผมว่าไม่มา
นะคะเอามาดูไอ้ที่เป็นไปได้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ดูสนใจมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็อยากได้จริงจังแต่ยังไม่ได้
ครับ ตามรายงานข่าวจากเดอะซันนะครับคาร์ลอสบาเลบา
นี่อันนี้อาหลานหน่อยไม่แต่ว่าปกติจะไม่ค่อยฟังข่าวเดอะซันแต่อันเนี้ยดูถึงความเป็นไปได้เพราะว่าตอนซัมเมอร์เขาอยากได้นะแต่มันไม่ได้ไง
หูมัน100 ล้านนะพี่นี่น่า
บาเลบา เออมันแพงอ่ะ
มัน
ตอนนี้ก็ต้องไปเก็บตังค์ก่อนไง เก็บตังค์ได้ยัง
น่าจะยังนะ แล้วก็4นักเตะที่คือคาเซมิโร่เนี่ย
อืม
ฟรีนะ
อืม
ถ้าปล่อยตัวนะไม่ได้ตังค์แล้วอาจจะดอนซานโชนะครับยืมใช้ถ้าวิลล่าจะซื้อจริงๆผมว่าก็สัก20 เพราะขนาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา20
ค่ะ
25ยังไม่มีใครซื้อใช่ไหม20ไทเรลมาเลเซีย10ก็ไม่มีใครซื้อ
อืมอืม อืม
สมมุติว่าขายได้10แต่เป็นเท่าไหร่ละ35 35 เอาแบบ
อ่ะบวกเลขไป
สูงสุดเลยนะ ทอมฮีตัน
อืม
35เนี่ยเอาตีว่า35
พยายามบวกเลขให้
หัก100เหลือ65มันโอเคมันก็ยังพอเป็นไปได้ถ้ากองกลาง65ใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะครับผมคราวนี้เกิดว่าถ้าเขากลับมาคืนฟอร์มนะครับแล้วฝั่งไบรตันเล่นแง่ ขอเกินไกเซโดสักหน่อย
อืม
เป็น100กว่าอย่างเงี้ย เอาชนิดหน้าหนาวนะ คือถ้าเราต้องการเขาก็สามารถโขกค่าตัวได้อยู่แล้วไง
อืม
ว่ากันตามตรงนะ ขนาดว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับตัวนักเตะเองพยายามจะดื้อแล้ว
ใช่แล้วคือสโมสรเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องขายและไม่ได้อยากขายไงอันนี้มันเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขาเรียกอะไรตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะไม่ได้เดือดร้อนถูกไหม
นู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไม่ได้ ถูก ใช่
เออ
นะครับแล้วก็ต่อให้นักเตะตอนนี้ฟอร์มอาจจะระส่ำระสายอยู่เนื่องจากนักเตะอาจจะไม่มีสมาธิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องทำใจล่วงหน้านะครับว่า อาจจะไม่ได้มาหรอก
อืม
ถ้าเกิดว่าไบรตันยังมาทรงนี้
ใช
นะครับยัง100
่
กว่าล้านนี่นะครับเป็นไปได้ยากมากนะครับที่จะซื้อในราคานี้นะครับแต่ไอ้ข่าวเนี่ยออกตลอดอยู่แล้ว
แพงไป แพงไป แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะสิเอาเพราะว่า อย่างนี้ก็บ่นตลอดตอนก่อนหน้านี้เรื่องของอีซักอะแพงไปแพงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเอาอะ อยากได้อะ
แต่แมนยูเป็นหนี้เยอะนะพี่นี่
โอเค <laughs> โอเคนี่ใครที่หาว่านี่นะว่าแมนยูนะนี่นะพยายามบิวให้คุณซีแล้วนะว่าเฮ้ยมันมีโอกาสไหมที่จะได้
<laughs> นี่คือไป เหนื่อยเพราะว่าไอ้ที่ซื้อซีซั่นเนี้ยซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราไปรูดวงเงินถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ
เออ อืม บัตรเครดิตใช่ไหมที่บอก
รูดวงเงินบัตรเครดิตล่วงหน้ามาแล้วไง
อืม
ปีหน้าซัมเมอร์หน้าเราต้องค่อยๆใช้ไง
หูแล้วตลาดหน้าหนาวนะ ตลาดหน้าหนาวนะมันแพงขึ้นไปอีกประมาณ 20%อะไม่ควรถ้าจะเอาควรไปรอซัมเมอร์ดีกว่า
ใช่เพราะมันเป็น panic buy เป็นส่วนใหญ่ไงหน้าหนาวอ่ะมันอันตรายมาก
อืมใช่มันหน้าหนาวนี่มันต้องแบบเฮ้ยตรงนี้นักเตะเจ็บค่ะไม่มีแล้วต้องแบบหาด่วนประมาณนั้นหรือตกลงกันไว้ก่อนแล้วอย่างนั้นจะได้ราคาโอเค
ใช่
ตกลงกันตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วตกลงไม่ได้แล้วมาปิดหน้าหนาวอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดสมมุติต้องไปซื้อกันในช่วงหน้าหนาวนะโอ้โห
อืม ยาก
แพงแพงกว่าเดิม
ผมว่ายากนะครับก็เป็นข่าวที่เอามาฝากเฉยๆนะแต่อาจจะยากหน่อย
ใช่ ค่ะ นะ อ่ะมีอีกคนนึงใช่ไหมอันนี้หัวอายุ17เองนี่มาจากเบนจาคอบ
ใช่นะครับตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับคริสเตียนโอรอสโกนะครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติโคลอมเบียชุด
ค่ะ
U17 จากฟอร์ตาเลซ่าครับ
อืม
เดี๋ยวนักเตะเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อครบ 18 ในซัมเมอร์หน้า นะครับติด U17 ของโคลอมเบียพาทีมผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์แห่งชาติอเมริกาใต้นะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับไปแพ้บราซิลนะครับผมในนัดชิงชนะเลิศนะครับเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเสริมทัพผู้เล่นดาวรุ่งจากอเมริกาใต้ต่อจากดิเอโกเลออนนะครับฟูลแบ็กวัย
ค่ะ
18 ปีที่คว้ามาจากเซโรปอเตนโยในลีกปารากวัยนะครับลืมชื่อเขาไปแล้วใช่ไหมนะครับ <laughs> สำหรับดิเอโกเลออนนะครับหายไปเลย
อืมใช่
นะครับผมเขายังอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง
นะ
อีก 4-5 ปีอีก 4-5 ปี